สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาจบแถวที่2นะคะ แถวที่2ซึ่งเป็นแถวโซ่5หลังจากที่เราถักวนมาแล้วนะคะ เราจะจบแถวเราก็สังเกตจากที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ เราจะจบแถวเราชนอย่างนี้นะ เราจะชนแบบนี้นะคะ เมื่อเรามาชนแบบนี้แถวที่2ของโซ่แล้วเราขึ้นฐานดอกเลยค่ะ พอ1คอลงนี่นะ ฐานดอกเลย เราลงฐานดอกช่องนี้เลย เราก็ถักตามลักษณะของฐานดอก นะคะ อันนี้คือแถวแรกของฐานดอก มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงกลางนี้ ถ้าใครถักตามครูมานะคะ มันจะอยู่ตรงกลางนี้ แล้วก็ตามลักษณะของลายเลยนะคะ เราก็จะถักโซ่2ช่อง โซ่5 2ช่องใช่ไหมคะ แล้วก็ลงฐานดอก ครูถักให้ดูก่อน มาดูลักษณะของลายนิดนึงนะคะ เห็นไหมว่าดอกแรกมันจะอยู่ตรงกลางนี้ ดอกที่2ตามลักษณะของลายนะคะ พอดอกที่2มันก็อยู่ตรงกลางนี้สับหว่าง อันนี้ก็จะเป็นโซ่ ดอกที่3ก็อยู่ตรงกลางนี้ อันนี้คือสิ่งที่ถูกนะคะสำหรับคนที่เรียนออนไลน์ส่งการบ้านครูจบแถวที่2ก่อนนะคะ ส่งการบ้านครูเช็คแถวที่2ของแถวโซ่ก่อนสำหรับคนที่เรียนออนไลน์นะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถักแบบนี้วนไป เราจะเจอกันอีกที เราจะจบแถวนะคะ เราจะเจอกันอีกที เราจะจบแถวที่เป็นฐาน เราจะมาดูว่าแต่ละคนสับหว่างไหม จะถูกจะผิดก็ตอนนี้แหละนะคะ เราจะเจอกันตอนนั้นนะ เรามาดูนะคะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะ เราก็จะจบแถวด้วยนะคะ อันนี้ตัวฐานดอก โซ่5ช่องที่1แล้วก็จะจบด้วยโซ่5 ช่องที่2นะคะเราก็จะจบแบบนี้ เราจะจบแบบนี้เลยนะ เอาไอ้ตัวนี้ตามมาหน่อย นะคะเพราะไม่งั้นเราจะจำไม่ได้มันจะกลืน นะคะ อันนี้คือเราจบแถวนี้แล้ว ทีนี้เรามาดูเรามาเช็คลักษณะของลายซิถ้าใครถักตามครูมานะ ก็จะต้องลงเหมือนครูนะคะถ้าคุณไม่ผิดตรงไหนเลยนะ มาดู ข้างนี้มันก็จะได้เหมือนกันคือมันจะได้แบบดอกอยู่ตรงกลางตรงนี้ฐานดอกอยู่ตรงกลาง นะคะอันนี้ก็จะจบด้วย ฐานดอกอยู่ตรงกลางเห็นไหม นะคะ เช็คงานนิดนึงมันจะต้องเป็นฐานดอกใช่ไหม ฐานดอกโซ่5 1ช่อง2ช่อง ฐานดอกโซ่5 1ช่อง2ช่อง ฐานดอกโซ่5 1ช่อง2ช่อง มันจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดจนกระทั่งจบแถว จบแถวเราก็ต้องเป็นฐานดอกนะคะแล้วก็โซ่5 1ช่อง2ช่อง นะคะกลับไปเช็คลักษณะงานของตัวเองว่าถูกไหม แล้วลักษณะของดอกมันก็จะสับหว่างแบบนี้เห็นไหม นะคะมันก็จะสับหว่างแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะแถวต่อไปจะเป็นแถวดอกใช่ไหมคะ เป็นแถวดอกแล้วก็พอ1คอลงนี่เลย ถักแถวดอกเลย แถวดอกครูต้องบอกอีกหรือปะว่าถักยังไง โอ้ย ครูถักก่อนนะแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายนะคะ พอครบดอกแล้วก็ เอ็กลงใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยโซ่5ลงช่องถัดมา มันกลับมาทำดอก ก็ตามลักษณะของลายนะคะ กล้องครูเป็นไรเดี๋ยวมันก็สว่างเดี๋ยวมันก็ มืด เมื่อครบดอกแล้วมันก็ต้องเป็นโซ่ 5 1 ช่องนะคะ แล้วก็ทำ ดอก คราวนี้มาดู นะคะ เราก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะงานที่ได้ ก็จะเป็นดอกแล้วก็โซ่5 1 ช่องตามลักษณะลายใช่ไหมคะ ดอกโซ่5 1 ช่องแล้วก็ดอก ถักวนมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เราจะมาดูตอนที่จะจบแถวกันดีกว่าเนาะ ถักวนมานะ เราจะเจอกันตอนที่ เราจะจบแถว หลังจากที่เราถักวนมานะคะ เราก็จะมาจบแถวกัน จบแถวด้วยโซ่5 1 2 3 4 5นะคะ ตามลักษณะของลาย มาดูงาน นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นตัวดอกแล้วก็โซ่5 1ใช่ไหมคะ ตัวดอกโซ่5 1เราจะจบแถวแบบนี้นะ ดอกแล้วก็โซ่5 1ช่อง เห็นไหม ทำสัญลักษณ์ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลืนนะคะ ถ้าไม่ทำสัญลักษณ์ไว้ ลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนี้ ดอก โซ่5 1ช่อง ดอกโซ่5 1ช่อง ตลอดแถว เราจบแถวดอกแบบนี้นะคะ คราวนี้เราจะถักแถวต่อไป แถวต่อไปเป็นแถว โซ่5เราก็จะเริ่มแถวโซ่โดยโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ดอกที่ 1 1 2 3 4 5ดอกที่ 2 1 2 3 4 5ดอกที่ 3 เหมือนดอกที่ 1 แล้วก็โซ่5 1 1 2 3 4 5ลงช่องโซ่ ถักวนมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เรามาดูลักษณะของการจบงานนะคะ เราก็จะถักโซ่5ลงตรงนี้ รู้ได้ยังไงว่าจบงานก็ทำเครื่องหมายไว้อย่างที่ครูบอก ถ้าไม่ทำเครื่องหมายไว้นะคะ ลักษณะของงานมันจะกลืนเรา จะงง เราจะจบแถวแบบนี้นะคะ เช็คความถูกต้อง เพราะว่า แถวโซ่5นี่ครูบอกแล้วว่าสำคัญ ถ้าลงโซ่ผิดก็ผิดยาวเลย นะคะ เราจะจบแถวโซ่5แบบนี้ เราจะต่อแถวโซ่5แถวที่2วิดีโอต่อไปนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะยาวเนาะ